Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy อธิษฐาน
ปัตตภีขอให้มีแก่แม่หอมเด้อ
สาธุ เอาตั้งใจเป่าให้มันเบิดได้เท่า เอาเป่าเป่าเป่า
แม่ได้เป่าให้เด้ออาจารย์พยากับลูกแพรก็ได้ลูกหญิงก็ได้แม่ฝากความคือหอดคิดถึงไปได้ทั้งช่องนี้เด้อ
ทางนี้ทางนี้ลูกนิด
เอา
อันนี้ลูกนิด แม่ใบสี
หักเด้อหักเด้อทีมงานแม่ใบสีหักเด้อหักเด้อ
เอาวันนี้ก็ดีใจในฐานะผู้ค้า ในฐานะผู้ค้าเป็นผู้นำ อันบ้านเท่ากับว่าเป็นสามี หรือว่าคันบ้านภาษาอีสานก็ว่าเป็นผัว ก็อยากให้แม่คู่ได้กล่าวคำอวยพรอีกครั้งหนึ่งแล้วเราหันกสิเว้าให้เอาบอกจังหน่อย อวยพรให้พี่น้องน้ำ
สาธุเด้อคำอวยพรของพี่ของน้องที่อวยพรมาให้แม่ครู่มือนี่แม่ครู่ก็ขอให้ทุกคำเว้าทุกคำอวยพรมาให้แม่ครู่ก็ย้อนกลับสู่ผู้สู่พี่สู่น้องสู่ลูกสู่เต้าสู่ผู้สู่คนเด้อให้งูเงินในศีลในธรรม ให้เจริญเด้อในศีลในธรรมให้ห่างให้มีให้ร่ำให้รวยอย่าทุกข์อย่ายากเด้อสาธุ
ขนาดว่าเป็นนี่นี่พี่น้องขนาดว่าเป็นนี่นี่ มื่อนี้ก็ขอให้แม่คู่ครับจงมีอายุวันนะสุขาภละปฏิพันธ์ธนสารสมบัติเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลานเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกเผืองลูกเทียนเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้เต้านะให้ลูกให้เต้าอยู่เย็นเป็นสุขนะนักนิดเบาหน่อยเอาไพ่ให้ลูกให้หลานสิ่งใดมันบ่ดีก็เหยียบใส่น้ำย่ำใส่ตมทมถึงเราก็หายถือว่ามื่อนี้เป็นวันเกิดของเรา เปรียบเสมือนวันตายของแม่คือปู่นาคพาแม่คู่ขอขมาพ่อกับแม่ถึงมันเพิ่นสิเสียชีวิตแต่ประยุทธ์ใส่กระซังปู่นาคสิไพ่สิเสียทั้งสี่ตลอดเพราะถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่เราเกิดมาไม่ได้นะพี่น้องนะเอาก็ขอให้แม่คู่อยู่ดีมีแห้งล่ำล่ำรวยรวยข้ามคุณข้ามคุณเด้อใช่ เยอะใช่เยอะใช่เยอะเอาขอ30ยังแก้วได้เร็วเอาลงไปข้างล่างเด้อ โอ้ยมา เอาบัดนี้ปู่นาคปล่อยเลขกลางอากาศพี่น้อง
ปล่อยเลขก่อนครับ
ปล่อยเลข กลางงานวันเกิดของแม่ครู เพราะว่าปู่นาคตั้งใจสีปล่อยหลายช็อตแต่ว่าก็สีปล่อยตัวเดียวนี่ละแต่ว่าในใจนี่มันกันแล้วมันเด็ดหลายแล้ว มันกันมันเด็ดหลายแล้วว่าเลข31เด็ดเด็ด31 17ลอง18ลองให้พี่น้องซื้อเอาใครจะได้เงินคันเอาเลข3ตัวใส่ให้เอา8ได้พี่น้องเด้อ831 817 818 พี่น้องเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ด้วยทั้งช่อง YouTube ต่างๆมื้อนี้มาก็ขอขอบคุณแอดมินทุกท่านกันแล้วกันนะครับ เพลงอีหยังล่ะเท่า <coughs> เพลงอีหยังล่ะ
เพลงอีหยังก็ได้มันมีอยู่บ่
ลีลาวดีบ่ <laughs> เขาบอก
หน้าที่นี่บ่ปล่อยซุ่มลูกซะ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้
ผู้ใดมาลองข้อบ่เคยลองจากเทือผู้พ่อก็บ่เคยลองจากเทือนี่ผู้แม่ก็บ่เคยลองใส่นมหน้าขาวสาวหน้าเกลือกับสีเกาโพดนี่นี่ เอานมหน้าขาวสาวหน้าเกลือนมหน้าขาวสาวหน้าเกลือเอา หนึ่งไปหนึ่งไป
แม่เวียงแม่เวียง แม่เวียง เจ้ตูคุ้มกล้องแม่
ก็ได้ไปอีหลีแม่สิหาตืมอยู่เพ่งเพ่งค่ะเพ่ง
สำหรับแนวทางของปู่นาคนะครับ
เพ่งค่ะเพ่งเพ่ง
831 817 818 นะครับ 31 17 1
ปลาแล้วเอาไปเผา
ครับซึ่งมื้อนี้นะครับก็อยู่ที่งาน วันเกิดแม่ครูนะครับ
ต่อไปเลยครับเอาเชิญด้านเวทีเลยครับเอาปล่อยเพลง
อยู่ไสล่ะ
ครับซึ่งช่วงนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับทุกท่านครับกลับกลางดึกเลยนะครับเพราะ เมื่อ คืนเช้านะครับพรุ่งนี้เช้านะครับมีงานบวงสรวงอยู่ที่ วัด นะครับอยู่ที่นาพระธาตุนางเพ็ญนะครับย่านางเพ็ญนะครับมื้อเช้า นะครับเนาะพรุ่งนี้ตอนเช้าบวงสรวงใหญ่นะครับ อยู่ที่ ลานพระธาตุย่านางเพ็ญนะครับ หรือว่าอยู่ที่วัดเกาะแก้วอำเภอเพ็ญเนาะครับเนาะ ก็จะมี บวงสรวงใหญ่แล้วก็ มีขบวนแห่บั้งไฟอาลานตะการตานะครับ ใหญ่มโหฬารตะการตา บุญบั้งไฟอำเภอเพ็ญนะครับเด้อมื้ออื่นนะครับ บั้งไฟประจำปีบุญบั้งไฟประจำปี65นะครับอยู่ที่วัด เกาะแก้วนะครับอยู่ที่ อำเภอเพ็ญนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ในตอนเช้านะครับบวงสรวงแล้วเพิ่นก็จะมี ช่วงบ่ายนะครับอาจจะมี น่าจะมีพิธีแห่ขบวน น่าจะเป็นช่วงบ่ายหรือจังไดแอดก็จำเวลาผิดเพี้ยนเนาะครับเนาะ จะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนะครับ ของวันที่ 14ด้วยเนาะ วันที่ 14 มีบุญบั้งไฟนะครับอำเภอเพ็ญ ปีนี้นะครับจัดใจ มโหฬารตะการตานะครับ สำหรับขบวนแห่ก็ได้ข่าวว่าเป็นทั่ว4คันนะครับแล้วก็จะมีรวมมาร่วมอีก หลายต่อหลาย ขบวนเนาะครับเนาะ แต่ว่าแอดก็ บ่รู้คือกันว่าจะมีรางวัลบ่สำหรับขบวนแห่นะครับเนาะแต่ว่าก็ได้ข่าวว่ามีหลายขบวนเช่นกันนะครับ น่าจะมีรางวัลนะครับ ไปชมความสวยงามกันนะครับ ไปชมความสวยงามของขบวนแห่กันนะครับเด้อ พร้อมกับไปเอาโชคนำนะครับเพราะว่าบุญบั้งไฟปีใดเพิ่นก็ได้ข่าวว่า เพิ่นได้โชคได้ลาภอยู่บ่เศร้าเด้อครับเด้อสำหรับบุญบั้งไฟอำเภอเพ็ญเฮานะครับ ปีนี้จะได้โชคอีกบ่เพิ่นจะได้โชคตัวใดก็อย่าลืมไปติดตาม ไปเบิ่งไปชมสำหรับท่านใดที่อยู่ไกลอยู่ห่างไกลนะครับก็ชมทางช่องทองใสพารวยแล้วก็598พารวยได้เด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ จะชมใน บ่แน่นะครับถ้าบรรยากาศบ่ฮ้อนนะครับอาจจะเป็นการไลฟ์สดนะครับ พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ไลฟ์สดให้ชม พิธีบวงสรวงไงอยู่ที่ลานพระธาตุแม่ย่านางเพ็ญนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับตัวเลขแนวทางของปู่นาคนะครับ ก็ได้ปล่อยแล้วนะครับกลางงาน วันเกิดของ คุณแม่หอมนะครับเนาะ แม่ครูหอมนะครับ ปู่นาคเพิ่นก็มั่นใจ31นี่ขอแค่มีนะครับลอตเตอรี่ปู่นาคเหมามาหลายแล้วนะครับสำหรับ31นะครับในวันนี้เพราะว่าปู่นาคเพิ่นบอกว่า กุมารสัตชัยนะครับ กุมารชัดชัย ให้ปู่นาคในครั้งนั้นปู่นาคเพิ่นก็ได้หลายเนาะครับเนาะ แล้วครั้งนี้กุมารชัดชัยก็ให้ปู่นาคอีกนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งเก่าก็คือ31 17 18ประมาณนี้นะครับแต่ว่าปู่นาคเพิ่น เน้นหนักอยู่ที่31นะครับ831นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่า ปีนี้งวดนี้นะครับกุมารชัดชัย จะให้ โชคปู่นาคอีกบ่นะครับสำหรับ31 831นะครับ ถ้าแตก831นี่ ดังแท้นะครับอยู่ที่ลานปู่นาคอีกนะครับอยู่ที่ลานธรรมปู่นาคนะครับ ดังระเบิดเถิดเทิงอีกนะครับถ้าออกตัวนี้เนาะครับเนาะ ออก 831 หรือว่า 17 นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับ ก็ ขอ เรา ให้ครบ 10 นาทีนะครับเนาะ แล้วก็ให้ FC ชมบรรยากาศทางออกมานะครับ เป็นทางเปลี่ยวทางลูกรังเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ ซึ่งช่วงนี้เดินทางกลับกว่าจะถึงบ้านเนี่ยก็ เหลืออยู่ระยะทางประมาณ 70 โลนะครับ 70 หรือว่า 60 กว่ากิโลประมาณนี้นะครับ ประมาณ 70 กิโลนี่แหละครับ ดึกๆดื่นๆก็ได้มาหาตัวเลขแนวทางไปฝาก FC เนาะครับเนาะ หาแนวทางไปฝาก FC กันนะครับ ก็ขอให้เขาแห้งๆปังๆ เข้า 3 ตัว 2 ตัว 3 ตัวบนตรงๆ แล้วก็ 2 ตัวล่างนะครับสำหรับแนวทางของปู่นาคนะครับ 831 17 18 นะครับ คือ เอาง่ายๆว่าปู่นาคเพิ่นมักอยู่ที่หลักหนึ่งหลายเนาะครับเนาะงวดนี้ 31 16 17 18 นะครับ ขอให้เข้าตรงๆนะครับถ้าเข้า ตัวเลขแนวทางที่ว่ามานี่ ดังระเบิดเถิดเทิงเลยครับลานทับปู่นาคนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่มักชอบตัวเลขแนวทางของปู่นาค ก็ตามได้นะครับเนาะ ทางช่องให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนหรือมอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ มักชอบก็ค่อยจัด ขัดกะผ่านนะครับ ถ้ามักแต่ชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 65 ไว้เลยนะครับ เอาสำหรับในค่ำคืนนี้ก็คงจะขอรบกวน FC ไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ตามต่อกันในคลิปหน้านะครับ แต่ว่าก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่องทองใสพารวย แล้วก็ 598 พารวยให้ได้กับได้ FC ทุกท่านครับ อยากขอกราบขอบพระคุณ อย่างงามๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์พิพัฒนมงคลกันทุกทุกท่าน สวัสดีครับผม